พี่เขียวกับยับมาพี่ก็ให้คุณตานั่งข้างก็ได้
อ๋อ กิน
ใครจะรับน้ำอีก
เอา
เสือรับ
กินน้ำกันแน่
อะไรเสือรับอะไร
แห้งแล้วเนาะ
ชันคอกินไม่ได้
เอามาตา
ชามะนาวไหม
ตอนนี้ก็ได้อ่ะ
เอาไอ้นั่น
ให้คุณตานั่ง
เออน้ำผึ้งเสือยังมีอยู่นี่
เนี่ย
แค่ชากับมะนาว
นี่
เอาน้ำผึ้งมะนาวร้อน
เข้ามาดูไงคุณตา
เออ ใส่แก้วแก้วอ่ะใส่แก้วที่เป็นแก้วแก้วอ่ะไม่ใช่แก้วพลาสติกนะ
เป็นหมูน้
ออเดอร์แก้วต่อไปนะคะ ออเดอร์แก้วต่อไป
มาค่ะมาค่ะ
เสือพา
กินข้าวด้วยกันเด้อ
ออเดอร์อะไรนะคะน้องเสือ
สวัสดี
บ่ได้ญาติเนี่ย
อีกรอบ
ชามะเอ้ยน้ำผึ้งมะนาวร้อน
เพื่ออยากอายกินข้าว
ร้อนค่ะ
เนาะ
จัดไปค่ะ
เจอกันมาตั้งแต่เป็นปี2-3 ปีแล้วจะมาอายกินข้าวอยู่บ่
อืม
เนาะ
มีตำกล้วยเนี่ย
มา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 กินข้าวแน่ให้ลูกให้หลานได้ถ่ายคลิปแน่
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
ฟัง แล้วเริ่มมา
ขอบคุณมากนะครับ
หนูกำลังดังไฟย่างไก่อยู่เด้อหนูกำลังดังไฟย่างไก่
ครับเอาเลยครับขอบคุณมากนะครับ
ที่บอกคือ
คุณตานี่
ยับเข้ามาใกล้ๆแน่
เลยอ่ะ
นะ
คุณตาเหมือนท่องสคริปต์มาเลยขอบคุณครับเอาเลยครับ
นี่บอกคุณตายับเข้ามาใกล้ๆแน่
จริงๆเนาะ
กินตำเมียงก็ได้
เอาเลยกินอะไรก็ได้ใช่ไหม
จ้ากินอะไรก็ได้มีตำเมียงมีอันนั่นอยู่
พ่อคนงามยัง
แล้วก็
มีแฟนยัง
อืม
ยับเข้ามาเนี่ย
ช่วยตอบดังๆอายฟังได้ล่ะ
อืม
แค่เว่ามวนกับพ่อแห้งเลยยังร้องเพลงมวน
กินเลยสร้างกันว่ากินร้านอาหารเรามีคุณตา
อายธิดา
ว่า
กุลาคอยบ่เอาบ่เอา
หาแต่เพลงที่มันแบบเขาล็อกเขาร้อย
อายบ่ตีดอกนาง
นี่
แล้วก็สร้างอายก็ยังฮักเจ้า
นี่
คอยบ่ฮักเสาเสายามาเว้า บ่อยากสิเอาแฟนเขาดอกเด้อ
อุ้ยคุณตาร้องเพลง
ไม่ตาทำให้มันสนุกรื่นเริงนะไม่มีอะไรนะ
ถูกค่ะคุณตา
ใช่ถูกต้องค่ะคุณตาถูกต้องค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณตามากก็นั่นแหละถึงว่าให้คุณตามานั่งให้เกียรติลูกหลานหน่อย จะได้ถ่ายคลิป
เอาแล้ว
ถ่ายคลิปด้วย
ค่ะ
ถ่ายเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่หึงไม่หวงแต่อย่าควงให้เห็นเขาว่า
อืม
มากินตำกล้วยก็ได้ตา
นะ
ตาที่คารมสุดยอด
ถ้าลมคมคายอุ้ยถ้าเป็นหนุ่มนะรับรอง
นี่แหละ
เสียดายเนาะ
คาล่มคำเมานี่แหละมันจึงเลยเป็นข่าว
อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลย เวลาตาขึ้นไลฟ์
โอ้สุดยอด
เสียดายเวลา
ทันร้อยอ่านทันได้ไงเข้าเป็นพันหนึ่งแกไว้กลางวัน
200-300ก็เสีย
โอ้
เนาะ
ย
เดี๋ยวอีกหน่อยเราไปขึ้นไลฟ์1 ทุ่มก็ขึ้นไลฟ์แล้วเนี่ย
1 ทุ่มบอกเวลาด้วย
ขึ้นไลฟ์เป็นชั่วโมงชั่วโมงสองคืนนี้อาจจะขึ้นไลฟ์ยาวหน่อยเนาะ
อายุหลายกว่าหลาย
ยาวหน่อยขึ้นไลฟ์ยาวหน่อย
เนี่ย
ก็คือลบ
ไลฟ์ก่อนลงก่อนหน้านี้แล้ว พอดีไลฟ์ตัวที่ว่าจะ
ตาเบาอีกเบาอีกมันสิเหงา
อ๋อก็ไม่เหงาอ๋อไม่เหงาหรอกเนาะ
สกรีนมันรีบเกินไป รีบเกินไปยังไม่ลงไลฟ์
ไปตามภาษาของตาเลย
เพลงเมื่อกี้น่ะม่วน
มันจะไปลบเมื่อกี้นี่
เอาเริ่มต้นเลย
สรุปมันลบไปสอง
เพลงเมื่อกี้เพลงไผ
ตาก็เริ่มตลอดเนาะ
เพลงผู้ใดเอาเริ่มต้นเลย
อ๋อเมื่อกี้ก็แต่งเอง
ลองเพลงเต็ม
เพลงตาซานแต่งก็มีนะเพลงกระท่อมชมจันทร์แต่งให้ตานะ
เออร้องเลยฟังแน่
อะไรเนาะเพลงกระท่อมชมจันทร์แต่งให้ตาที่เราร้องนะเพื่อนอะไรเนาะจำไม่ได้เลยเนาะ
อาจารย์อ่อนจันทร์ค่ะ
อาจารย์ของอาจารย์นะ
ต้องถามเสือเสือรู้ชื่อเพลง
เพลงของตาเพราะนะ
ลองเริ่มต้นเลย
แกน
เอาไม่ได้ฟังอยู่
ร้องให้ฟังไหม
ลองเริ่มต้นเลยเจ้าสิได้
ร้องให้ฟังแหม
เรื่อง แต่
จำไม่ได้นะ
ท่อมชมจันทร์ให้คุณตา
แต่ง แล้วครูคำแต่งยิ่งเพราะนะครูคำแต่ง
จริงเหรอคุณตา
แต่ครูคำไม่ขอถ่ายMV อะไรเรา
ตกลงมีแต่เพลงสองเพลง
เปรี้ยวไปไกลๆได้เปรี้ยว มันทำหากินได้เปรี้ยว
สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปไลฟ์ EP ที่ 17 18 นะฮะอย่าลืมกระโดดไปกดไลค์ให้2 EP นะครับผม บรรยากาศทานข้าวเย็นร่วมกันยามแลงนะอบอุ่นนะมีตาชาญมาร่วมอยู่ที่ร้านค้าณตลาดน้อยลุงพลด้วยนะครับ
แล้วก็มีพี่เขียวซื้อมา
อะไร จำไม่ได้
กินด้วยกันนี่แหละ